สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสที่สองกุมภาพันธ์ นะครับทางสวน ได้ทำการจัดเตรียมท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เตรียมจัดส่ง ให้กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับติดต่อทางสวนเข้ามานะครับว่าอยากได้ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลไปลงปลูกนะครับวันนี้ทางสวนเลยจัดเตรียม จัดส่งให้วันนี้เลยนะครับ นะครับชุดนี้นะครับทางสวนได้ทำการตัด จากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนนะครับ ซึ่งทางสวนจะ ปล่อยให้เขาได้อายุนะครับ สามถึงสี่ เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วจึงตัดมา เป็น ท่อนพันธุ์นะครับจัดส่งให้กับพี่ๆนะครับ นะครับสำหรับ พี่ๆท่านใดนะครับที่นำไปลงปลูกนะครับ ปลูกได้ระยะประมาณสองเดือน หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ก็ สามารถที่จะตัด ใบนะครับเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ นะครับเนื่องจากว่า อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยเหมาะสำหรับการตัดใบเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ยังไม่เหมาะที่จะ ตัดมาเป็น ท่อนพันธุ์นะครับ ก็ ทางสวนจะปล่อยให้ประมาณ อายุประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับพอเขา ได้อายุนะครับ ก็จะตัดมาเป็นท่อนพันธุ์นะครับเพราะว่ามันจะ เหมาะนะครับสำหรับเป็นท่อนพันธุ์ ปลูกนะครับ สำหรับ ชุดนี้นะครับ จะจัดส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลกุดแห่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ท่อนพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับหญ้าหวานอิสราเอลก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนครเข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอด LINE นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนนะครับติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามกดแชร์แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ